การเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็เข้มข้นน่าจับตามองหลายเหตุการณ์ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ 7 สิงหาคมเลยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกล ตอนนี้หลายฝ่ายก็กะเกงกันไปหลายทางนะครับมีทั้งคนที่มองว่ายุบแน่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองแน่บางท่านบอกไม่ยุบนะมายุบตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรปล่อยไว้ก่อนดีกว่านะบางท่านก็พูดไปถึงงูเห่าแล้วงูเห่าสีส้มจะไปพรรคนั้นพรรคโน้นพรรคนี้บางท่านนี่เชื่อว่าจะไปยกมือให้ลุงป้อมด้วยซ้ำไป <laughs> งูเห่าจะก้าวไกลเนี่ยจะไปยกมือให้ลุงป้อมครึ่งหนึ่งขนาดนั้นเลยในมุมของท่านเสรีคิดว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้มีโอกาสออกหน้าไหนฮะ
คือผมดูคำวินิจฉัยเดิมเนี่ยนะเขาวินิจฉัย
ครับ
ว่าคุณพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคการเมือง
ครับ
และก็ พรรคก้าวไกลเนี่ย นะ มีพฤติการล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะ
ครับ ครับ
จึงให้ไปเลิกแก้ไขเปลี่ยนแปลงห้ามโฆษณานู่นนี่ทำอะไรต่างๆเขาวินิจฉัยไว้แค่นั้นแต่สรุปประเด็นก็คือว่า
ครับ
นะมีพฤติการล้มล้างการปกครอง
ครับ
ใช่ไหมฮะเอาล่ะกกต.เขาก็เลยมายื่นเรื่องเสนอ
ใช่ฮะ
ว่ามือพฤติการอย่างนี้นะ มันเป็นปฏิปักษ์การปกครองก็เห็นควร ให้ยุบพรรคก้าวไกล
ครับ
เข้าใจไหมฮะ อ้าว แล้วก็กรรมการบริหารพรรคอะไรต่างๆเนี่ย
โดนตัดสิทธิ์
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็มีการ ไต่สวนเรียกพยานหลักฐานอะไรมาพิจารณาจนกระทั่งวันที่7เนี่ยจะมาวินิจฉัยแล้ว
ใช่ครับ
เราคนนอกนะ
ครับ
ถึงจะเป็นพรรคการเมืองด้วยกัน แต่ก็มอง ก็ยังชอบพรรคก้าวไกลเขาอยู่นะ
ครับ
ที่เขา ตั้งใจทำงาน นะเพียงแต่ว่าขาดประสบการณ์
ครับ ครับ
นะ มันเด็กมากเนี่ยอย่าว่าแต่พิธาเลยอายุ40กว่า
ครับ
ใช่ไหมจะมีประสบการณ์มากน้อยเคยทำอะไรมาบ้างอะ
ครับ
ที่เป็นผลสำเร็จ ใช่ไหมคนในพรรคล่ะก็เป็นเด็กใหม่อย่างนั้น
ครับ
บางทียังไม่ค่อยรู้สัตว์รู้สาอะไรเลยไปมีเรื่องมีราวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องผู้หญิงเรื่องเมาเมาเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
อา ครับ
หรือแม้แต่มาดูสิ แม้แต่ข้าราชการอายุ50-60มันยังทำอะไรเป็นไม่เป็นมันก็มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
นะ ผมดูแล้วระบบก็ดี
ครับ
เขาตั้งใจทำงานแต่เนื่องจาก
อา
อายุยังน้อยเกินไปขาดประสบการณ์มันก็เลยจะมีปัญหานู่นปัญหานี่
ครับ ครับ
แต่นี้มาพูดถึงประเด็นนี้
ครับ
ในฐานะที่เราก็ เป็นตำรวจ
ครับ
มีความรู้ทางด้านกฎหมายอะไรพอสมควรเนี่ยนะ ก็มองนะถ้าถามประเด็นนี้มองว่า ศาลจะวินิจฉัยยังไง
คิดว่าน่าจะออก
ใช่ไหม
ด้านไหนฮะก้าวไกลรอดไม่รอดฮะ
เราคิดว่าเมื่อคำพิพากษาตอนแรกว่า มันล้มล้างการปกครองแล้วเนี่ยมันจะเป็นอื่นได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมฮะ
โอกาสน่าจะไปทางยุบ
โอกาสรอดมันยากแต่ถามว่าอยากให้ยุบไหมไม่อยาก
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
นะ ไม่อยากเพราะอะไรเพราะว่าก็เห็นความตั้งใจของเขาอะ
ครับ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันทำไปตอนนู้นตอนนี้นะเหมือนกับตอนหาเสียง ผมก็ดูในคลิปมั่งเผอิญเปิดไม่ได้ตั้งใจดูนะ
ครับ
ชาวบ้านก็ถามตกลง จะเลิก จะแก้ไขหรือจะยกเลิก
ฮะ
พิธาบอกยกเลิกอย่างเงี้ย มันก็พลาดต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ
อาจจะไปติดสติ๊กเกอร์ยกเลิกอะไรตอนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับนะมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเอาใจช่วย
ครับ โอเค
นะครับเอาใจช่วยจริงๆ
อันนี้คือ7สิงหาคมนะก้าวไกลดูแล้วโอกาสรอดยาก
นะครับ ครับ
ถัดมาอีกสัปดาห์หนึ่งฮะ14สิงหาคมก็ต้องมาลุ้นต่อว่าแล้วนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือไม่ปมที่ไปแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีนะฮะประเด็นนี้โอ้โห หลายท่านให้ความเห็นกับผมไว้ว่า 50-50 นะตอนนี้สื่อก็เริ่มไปโฟกัสนายกสำรองบ้างแล้วล่ะนะไปคุยไปให้สัมภาษณ์ไปยื่นไมค์ถามคุณอนุทินชาญวีรกูลบ้างล่ะว่ามีโอกาสจะขึ้นมาเป็นนายกคนต่อไปหรือไม่ ฝั่งของพลังประชารัฐเองก็อยากจะให้มีคนอยากจะให้ลุงป้อมพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกเหมือนกัน ในมุมของท่านเสรีคิดว่าคุณเศรษฐารอดไหมฮะ
คืออย่างนี้ฮะคือการจะเสนอแต่งตั้ง บุคคลขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะ มันจะต้องให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเสนอโดยนายกหรือเสนอใครๆเนี่ยก่อนที่จะกราบบังคมทูลนะ
ครับ
สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะต้องเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลต่างๆที่นายกส่งชื่อไปนะเอาล่ะมาลายกรณีคุณพิชิต
ครับ ครับ
นะ ถ้าไม่มีอะไรแอบแฝงนะ ผมก็เชื่อว่า สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็จะต้องวินิจฉัยว่า คุณพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าด้วยระบบราชการเนี่ยเฮ้ย นะอย่างงู้นอย่างนี้ดิ
ครับ
ใช่ไหมฮะตอบไปได้ไหมแทนที่จะตอบว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะมีพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ไปถามเขาว่า เนี่ยเคยติดคุกเมื่อปีพ.ศ. เท่าไหร่สมมุติ51ใช่เปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้
ครับครับที่มันเกิน10ปีมาแล้วครับ
นะ ใช่ไหม พ้นไม่พ้น เขาก็ดูกฎหมายมันเกิน10 ปีอย่างที่คุณออฟว่าเนี่ย
ครับ
มันบอกก็ได้
คือเขาก็ดูเท่าที่ถาม
ใช่ไหม
กฤษฎีกาเขาก็ตอบแค่นั้นครับ
เนี่ยมันแล้วก็เลยส่งไปกราบบังคมทูลไงใช่ไหมทีนี้เมื่อเป็นปัญหาขึ้นมาถูกร้อง
ครับ
ใช่ไหม ถ้าคุณพิชิตยังไม่ลาออก ศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องวินิจฉัยว่าคุณพิชิตขาดคุณสมบัติไหม เมื่อคุณพิชิตขาดคุณสมบัติ
คนที่แต่งตั้ง
คุณเศรษฐาต้องแต่งตั้งนะก็ผิดไปด้วยไปเสนอคุณที่ขาดคุณสมบัติเป็นใช่ไหมฮะแต่เผอิญเขาก็เก่งเกมอ่ะใช่ไหม
อืม อ่า คุณพิชิต อ่า ฮะ
พอถูกนั่นปุ๊บกูลาออกเลย
อ่าทีนี้พอลาออกไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ทีนี้พอลาออกแล้วเนี่ย
ฮะ
มันอยู่ด้วยไอ้ระบบวิธีการของศาลรัฐธรรมนูญนะเขาจะ
ครับ
มีวิธีการยังไงที่จะวินิจฉัยในเรื่องนี้
ครับ
อาจจะมองว่าเอ๊ะ นะเมื่อคุณพิชิตเนี่ยลาออกไปแล้ว
ฮะ
ก็ไม่วินิจฉัยในประเด็นนี้
อืม
ใช่ไหมพอลาออกไปแล้วก็จะไม่วินิจฉัยหรอกว่าพิชิตนี่ขาดคุณสมบัติไหม
ครับ เพราะว่าไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วใช่ไหมเมื่อวินิจฉัยประเด็นนี้แล้วจะไปวินิจฉัยคุณเศรษฐาผิดได้ไง
อ่า ก็อาจจะออกหน้านี้ได้คุณเศรษฐาก็ได้ไปต่อ
มันก็ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
นะแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าประเด็นแรก นะถึงแม้จะลาออกไปแล้ว
ครับ
นะก็ต้องมาวินิจฉัยว่าคุณพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติไหม
ครับ
ถ้ามาเข้าลูกนี้ว่าคุณพิชิตขาดคุณสมบัตินะ
อืม
มันก็จะมาตกที่คุณเศรษฐาไปด้วยนะ
อ๋อ
มันก็หมดสองมุมอย่างเงี้ยนะ
ก็ออกได้หมดไหมฮะ
ครับ
ดูทรงแล้วออกได้
ดูแล้วก็แล้วแต่เขาใช่ไหมฮะ
<laughs> เออ
นะมันอย่างเงี้ย
แต่ แต่ณตอนนี้เนี่ย ถาม
เหมือนอย่างเนี้ยเหมือนอย่างพี่เคย ออกมาให้สัมภาษณ์รายการทีวีเนี่ยบอกไอ้ ระยองเขต3เนี่ยเคยติดคุกมาก่อน
อ่า
ใช่ไหมเคยติดคุกก่อนขาดคุณสมบัติ
ครับ
ใช่ไหม นะ ปกติเนี่ยถ้าไม่ลาออกนะ
ครับ
มันก็จะต้อง กกต.ก็ต้องวินิจฉัย
อืม
นะสั่งให้ออกเรียกค่าใช้จ่าย อะไรต่างๆแล้วก็ดำเนินคดีด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
นะ แล้วก็เอากับพรรค นะทีนี้ไอ้นี่ก็ตัดสินใจพอผมพูดปุ๊บก็ลาออกเลย
ครับ
ไอ้กกต.มันก็เลยไม่วินิจฉัยนะ บอกลาออกไปแล้ว
แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหลายท่านก็จดจ้องไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลว่ามีโอกาสขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเสรีคิดว่ามีโอกาสไหมฮะ
คืออย่างนี้ถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
ผมมีตัวสำรองอยู่2 คน
คุณชัยเกษมกับคุณแพทองธาร
เอาล่ะ จะให้ใครไหมบางทีผมสมมุติเป็นผมเป็นคุณทักษิณ
ฮะ
ผมอยากจะให้ลูกเป็นอ่ะไม่งั้นว่ามาไม่ให้มา แสดงตนอย่างนี้หรอกใช่ไหม
ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาใส่อยู่ในแคนดิเดตตั้งแต่แรก
แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
แต่นี้ถ้าฟังเสียงโดยทั่วไปเนี่ยว่า อุ๊งอิ๊งนี่ยังเด็กไปอาจจะมีปัญหาขาดประสบการณ์เดี๋ยวจะพลาดท่าพลาดทางได้
ครับ ครับ
นี่ยังมีคุณใจเกษมอีก ที่คุณใจเกษมเนี่ย ก็พอดีมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้าง
ครับ
นะ แต่ถ้าผมเป็น
คุณทักษิณ
คุณทักษิณนะผมก็ยังจะไม่ยอมให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปอยู่ที่พรรคอื่นหรอก
ถ้าอ่านใจลักษณะนิสัยของคุณทักษิณ ต้องเก็บไว้ที่เพื่อไทยนี่แหละ
ไม่ยอม นะเพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยนะ โอ้โหตอนแรกก้าวไกลเป็นคนจัดใช่ไหม
ฮะ
จริงๆผมก็ช่วยก้าวไกลเต็มที่นะ
ใช่ทุกคนน่าจะจำกันได้ตอนนั้น
นะช่วยก้าวไกลเต็มที่แต่เผอิญไม่ได้เพราะติดปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ไหมไม่ได้มันก็กลายเป็นพรรคเพื่อไทยจัดแล้วพรรคเพื่อไทยเขาก็ เชี่ยวเกมการเมืองนี่
ฮะ
แล้วก็บอกคุณจัดไปเลย ผมไม่ค้านผมลงคะแนนให้คุณเต็มหมด
แต่พอถึงเวลาที่จัดไม่ได้
ใช่ไหมเพราะผมก็รู้ว่ายังไงคุณก็ไม่ได้เขาก็รู้อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นผมก็ให้คุณพอให้คุณไปแล้วเนี่ยมาถึงเวลาเพื่อไทยจัด
ครับ
ใช่ไหม พี่เองนี่แนะก้าวไกลบอกให้ไปลงให้เขาถึงแม้ เราจะไม่ได้ก็ตามเราไปลงให้เขาเผื่อมีการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
นะ ลงให้เขาช่วงแรกอาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลเพราะทางไอ้สวมันค้าน
ฮะ
เดี๋ยวสวมันก็จะหมดอายุแล้ว
ซึ่งก็ไปแล้วตอนนี้
นะไปแล้วเนี่ยเขาปรับคณะรัฐมนตรีก็สามารถเข้าร่วมได้ใช่ไหมหรือตอนนี้ถ้าพูดจริงๆนะถ้าสิงหาเนี่ยจะปรับคณะรัฐมนตรีนะ
ฮะ ครับ
เขาจะเอาก้าวไกลเข้าร่วมก็ได้ จริงไหมถ้า ไม่มีปัญหาเรื่องยุบพรรคนะ
หมายถึง อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหรือยุบพรรคแล้วตั้งพรรคใหม่อะไรก็แล้วแต่นะเขาก็สามารถเอาร่วมได้แต่ทีนี้
ครับ ฮะ ครับ
เมื่อเขา เดินเกมไปอย่างนี้แล้วก็ ก้าวไกลไม่ร่วมเขาจำเป็นจะต้องไปเอาพรรคพลังประชารัฐ
ขั้วเดิม ครับ
ไอ้นั่นมาซึ่งตอนนั้นผมก็เชียร์นะ
รวมไทยสร้างชาติ ฮะ
ไม่งั้นจัดรัฐบาลไม่ได้จริงๆนะถ้าไม่เอาสองพรรคเท่านี้เข้ามา
ครับ
ไม่งั้นจัดไม่ได้เพราะจะมารอให้จนกระทั่งสวหมดอายุ
10 เดือนตอนนั้น
มันเป็นไปได้ยังไงไม่มีรัฐบาลใช่ไหมฮะ
ครับ
นะก็โอเคสรุปแล้วเพื่อไทยเข้าไปเอาสองพรรคนั้นเข้ามา
ครับ
แล้วโอเคมันก็เป็นสถานการณ์อย่างเงี้ยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะถ้าผมเป็นคุณทักษิณผมก็ยังจะต้องเอาไว้ก่อนนะตำแหน่งนายก
กว่าจะได้มาเป็น
ใช่ก็ต้องให้คุณชัยเกษมเนี่ยเป็น
อ๋อ
ใช่ไหม ถึงชัยเกษมผมก็ไม่รู้นะแต่ตอนผมอยู่ในสภา
ฮะ
ก็เห็น เป็นเพื่อนกันนะพูดตรงๆ
ครับ ครับ
นะเรียนวปอด้วยกัน
ฮะ
นะตอนนั้น ผมเป็นอัยการผมเป็นผบ.ตร.คุณชัยเกษมยังเป็นรองอัยการสูงสุดอยู่เพราะพี่พัชระ
ครับ
ยุติธรรมดำรงเป็นอัยการสูงสุด
ครับ
ใช่ไหม แล้วพอพี่ชระพ้นคุณชัยเกษมก็มาเป็น
ก็ขึ้นครับ
อสสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ดูสุขภาพ ก็ ไม่เต็มที่นะ
ฮะฮะฮะ
เอาล่ะแต่ถามว่าความคิดอะไรก็ยังพอไปได้
อ๋อ
นะแต่ว่าก็คงต้องมีคนช่วยนะที่จะให้ฟุตฟิตฟุตฟิตนั้นออกเต้นแรงเต้นกาอะไรมันคงไม่ได้
อาจจะยากหน่อยแต่ถึงคราวจำเป็น
ใช่ไหมแต่ ก็ยึดไว้ก่อน
ก็คงต้องเป็นคุณชัยเกษมนี่แหละ
นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะคุณอนุทินก็โอเคก็ดีแต่ว่า
ครับ
พรรคการเมืองก็อย่างเงี้ยนะมันจะยอมให้ได้ง่ายๆยังไง
มันเชื่อว่าน่าจะเป็นคนของเพื่อไทยถ้าคุณเศรษฐาหลุด
ใช่ไหม ผมเชื่อว่าชัยเกษมด้วยเอา
โอ้
ไม่เอาวิ่งอ่ะ
ฟันธงเลย นะถ้าคุณเศรษฐาหลุดคุณชัยเกษมขึ้นเป็นนายกอ๋องั้นนิดเดียวฮะสุดท้ายคือ22สิงหาคมเนี่ยคุณทักษิณก็จะพ้นโทษ
ครับ
ทีนี้คนก็ยิ่งจับตามองเข้าไปใหญ่ที่ผ่านมาก็ถูกจับตาอยู่แล้ว
ครับ
นะว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรไปจีบบ้านใหญ่ไปที่นั่นที่โน่นที่นี่เนี่ยในมุมของท่านเสรีคิดว่าหลัง22สิงหาคมเนี่ยคุณทักษิณจะยิ่ง สยายปีกแผ่บารมีเดินเกมการเมืองมากขึ้นไหมฮะ
บอกเดิมเก่งการเมืองมากขึ้นมันแน่นอน
แน่นอนเลยนะ
แน่นอนเพราะขนาดอยู่ต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้เข้าประเทศไทยเนี่ย มันก็มีมาตลอดเห็นไหม
ครับ
ใช่ไหม อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นดีไม่โดนเรื่องครอบงำ
ครับ
ใช่ไหมนี่เมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศแล้วนะ
ฮะ ฮะ
เมื่อพ้นโทษแล้วอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วมีโอกาสแสดงได้อย่างที่ผมก็เรียนว่า คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะ
ครับ
มีความรู้ความสามารถ
อืม
ไม่งั้นเดินไม่ได้อย่างนี้หรอก
อืม
นะเราไปดูตำรวจนะ
ครับ
มีใครมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างอะ
อืม
ไม่มี
ครับ
นะฮะ ทหารเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะตำรวจทหารเนี่ยมันข้าราชการ
ครับ
ทุนทรัพย์มันน้อยอ่ะ มันจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันยากทหารต้องปฏิวัติอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมตำรวจเนี่ย มันปฏิวัติไม่ได้นี่
โอกาสขึ้นเนี่ยมันยาก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสตำรวจจะเป็นนายกรัฐมนตรีมันไม่มีหรอก
ครับ
ใช่ไหมแต่คุณทักษิณเนี่ยก็มาเล่นการเมืองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นนักการเมืองนะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเพราะเป็นตำรวจ
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้น เมื่อมาทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะ จะยังไงก็แล้วแต่ ก็แกก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มาเล่นการเมืองแกก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ถูกไหม พรรคเนี่ยอย่างก้าวไกลถูกยุบนะอย่างนู้นอย่างเงี้ยถามว่าเพื่อไทยเนี่ยถูกยุบมาก่อนไหม
โหหลายรอบเลยฮะ
ก็ถูกยุบหลายรอบเลยเขาก็กลับมาได้
อ่า
เพราะฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ต้องวิตกหรอกนะ
โดนยุบเดี๋ยวก็กลับมาได้
แล้วยุบก็กลับมาได้
ครับ
ทำให้ดีก็แล้วกันใช่ไหมแต่ดีแบบเพื่อไทยก็ทำยังไงเพื่อกลับมาก้าวไกลจะทำไงก็แล้วแต่ก้าวไกลใช่ไหมเพื่อให้กลับมาเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยก็มีวิธีการอะไรต่างๆนะแม้แต่เรื่องจัดรัฐบาลคราวที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อย่าบอกไม่มีส่วนนะมีส่วนมาตลอดใช่ไหม
<laughs> เหรอฮะ
นะ
ปฏิเสธนี่ไม่มีคนเชื่อเหรอฮะ
ไม่มีใครเชื่อแม้กระทั่ง จะทำยังไงเนี่ยชั้นเชิง ประธานสภาจะเอาไงจะไม่ไปให้ก้าวไกล
อ่า อ่า
เอาไงกูก็หาเรื่อง
โอ้ชิงกันอยู่นานนะตอนนั้นนะ
ก็หาเรื่องให้ประชาชาติอาจารย์วันนอร์เป็นอ่ะ
ครับ
แล้วถามว่าพี่วันนอร์
อยู่ฝ่ายไหน
เป็นอะไร ก็พรรคเพื่อไทยเก่าทั้งนั้นทวีก็เพื่อไทย
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันมานั่นแหละ
ก็อยู่ด้วยกันมานะเขาก็แบ่งแยกพรรค
อ่า ครับอืมอืม
ใช่ไหม นะแบ่งแยกพรรคไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วถึงเวลาเอาผมไม่เอาเอาคนกลางขึ้นมันกลางจริงหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ก็ได้ไปแล้วอ่ะ
อา
ถูกไหม
อา
ก็ได้ไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าทักษิณเข้ามาคุมเกมจริงๆเนี่ยนะ
ฮะ
โอเคผมก็เชื่อว่ายังไงก็จะต้องมีเป้าหมายที่ให้พรรคก้าวไกล
ครับ
ชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปให้ได้
อาๆๆฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเต็มที่ แต่จะด้วยวิธีการยังไงเนี่ย
ครับ
ผมไม่อาจจะไปล่วงรู้ก็ได้หรอกนะเราก็ใหม่เหลือเกินนะ
<coughs> ไม่ใหม่แล้วมั้งครับตอนนี้ไม่ใหม่แล้ว
เพิ่งเล่นมา5 ปี 6 ปีนั่นเองนะ
<laughs> โอเคครับ